กราบสวัสดีนานาชาวตกปลา และ ทีมงานบิ๊กฟิตสมุยกันทุกคนนะครับ และวันนี้เราก็จะไปนะครับผม เดี๋ยวจะไปอัดไอ้เล้งตัวเท่าขามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ อ่าวปลิงทะเลนะครับผม ดูครับ เป็นก้อนดำๆนี่ครับผม มีแต่ปลิงทั้งนั้นนะครับผม ดีนะที่มันไม่กัดนะครับผม นี่ก็คือ กลุ่ม เม่นทะเลนะครับผม ก็อยู่ตามแนวหินน้ำตื้นๆอย่างนี้แหล้วครับ ดูน้ำ อันนี้ระดับน้ำค่อนข้างที่จะ ต่ำมากนะครับเนี่ยหอยเม่น ระวังนะครับพยายามอย่าเข้าใกล้เมื่อเจอตัวมันนะครับผม เอาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ถ้าโดนปักเข้าไปแล้วก็ บอกเลยครับ ปวด <laughs> มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มครับผม <laughs> มันขึ้นห้าวนะ รอบนี้ไม่เหลือนะครับผมเต็กเล้งนะครับ โอ้โห ใสสวยด้วย เรียบร้อยครับวันนี้ต้องเอานะครับผม กะจะเอาเต็กเล้งเต็กเล้ง มาบเขาให้เป็นไงล่ะครับ <laughs> โอ้โห ตามเบ็ดเขา ดีจริงๆว่าเอา ว้าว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  โอเคครับ ครับช่วงนี้ก็ ขออนุญาตพักเบรกกินน้ำกันก่อนนะครับผม นี่ก็ได้มาเพิ่มอีกครับ มา ปลาไซส์เดิมครับผม สวยอยู่เต็กเล้ง กินน้ำพักเบรกกันสักยกก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อนะ มีตัวอยู่ฮะวันนี้ พอได้ลุ้นครับ แต่กล้องโกโปรมาด้วย เจอไซส์ใหญ่ไปตัวหนึ่งครับผมวิ่งออกอย่างเดียวเลยไม่รู้อะไร สัตว์ประหลาด <laughs> ออกอย่างเดียว นี่ก็ผ่านมา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีนะครับผม กระมงสามแต้ม น้ำรู้สึกว่ามันจะ นิ่งๆไงไม่รู้เมื่อกี้ลมๆปลากินดีดี ลมหายปุ๊บน้ำนิ่งๆปลาไม่แดกซะงั้น แปลกไหมท่านผู้ชม ผมว่า มัน น้ำตายครับ โอเคครับ วันนี้ก็ พอแล้วนะครับ สำหรับลงไปตีเมื่อกี้นี้พอแกงเลย ได้เยอะเลยวันนี้ นี่ครับปลา กระมงก็กัดเรื่อยอยู่ครับเพราะมันเยอะเกิน ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ ครับ ตกปลาเกือบสามชั่วโมงนะครับผมเกือบสามชั่วโมงได้ ถือว่า ได้แกงนะครับ เดี๋ยว ไปชมผลงานกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับผม นะครับ ปลาก็ ใช้สวยเลย บรรยากาศก็ดีนะครับผมดีมาก ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับผม โอเคก็ไว้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและติดตามผลงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับผม ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> ไปทำปลาต่อดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ